ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีช่องลักษณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ เครื่องเสียงมือหนึ่งมือสองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ แล้วก็ขอบคุณ FC ทุกๆจังหวัดนะครับผมทุกที่ทุก ต่างประเทศนะครับ ผมร้านเราก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับ ท่านไหนที่สะดวกโอนหรือมารับที่ร้านนะครับ เข้ามาได้เลยเด้อนะครับ วันนี้มีสินค้าเข้าก็ไม่อาจจะไม่เยอะนะครับ แต่ ก็ทำให้อาจารย์ได้ดูไปก่อนเนาะนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ผมจะเป็น cross ทาดานะครับสองทางสวยๆนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ ผมขายอยู่ที่ 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาทนะครับ ส่วน rack ตัวนี้มีฝาครบปิดหมดเลยนะครับ ตัวนี้ขายอยู่ที่2,200 บาทนะครับ 2,200 บาท compact นะครับ ตัวนี้นะครับผมใส่เครื่องปรุงได้เลยเนาะนะครับ ส่วนตัวต่อมาจะเป็น pre นะครับ pre นะครับ ผมเป็น pre แยก sub นะครับ มี เสียบไมค์ลอย USB ได้นะครับผม ตัวนี้นะครับ ใครที่กำลังหาอยู่นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่เป็นตัวแยก sub นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นทั้ง jack phone รุ่นใหม่ แล้วก็ดำแดงรุ่นเก่านะครับ เสียบใช้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ราคานะครับผมขายอยู่ที่800 บาทนะครับผม 800 บาทสวยๆอย่างนี้ใช้งานได้ปกตินะครับ นะครับ แล้วก็จะมีpower นะครับ ตัวนี้ทาดานะครับ ทาดาตัวนี้ซ่อมมานะครับผมดังเบาข้างหนึ่งนะครับ ผมไม่ได้เจะนะครับ ก็ขายตามสภาพไปแล้วกันเด้อนะครับ ตัวนี้ ทาดาโปร8ขายอยู่ที่ ราคานะครับผม ขาย เดี๋ยวนะครับ คิดแป๊บหนึ่งนะครับผม ขาย 2,900 บาทนะครับ 2,900 บาทนะครับผมตัวนี้ ขาย 2,900 นะครับ ตัวนี้ทาดาโปร8นะครับ เครื่องซ่อมมาแล้วนะครับ ดังเบาข้างหนึ่งเด้อ นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวSAE นะครับผม SAE นะครับ PX ไม่ใช่ PXM SAE นะครับ รุ่นหน้าดำ TX 3006นะครับ ตัวนี้ สภาพสวยๆนะครับผมเดิมๆนะครับ ตัวนี้ 18 นะครับ ได้ชนะละ 2 ดอกสบายๆเลยนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่7,900 บาทนะครับ 7,900 บาท เป็น switching นะครับผม แล้วก็จะมีตัวSAE นะครับ ตัวนี้ SAE นะครับ ตัวรุ่น PXM 10นะครับผมสภาพสวยนะครับ สวยๆเลยนะครับผมตัวนี้ 18 ข้างละ 2 นะครับ ตัวนี้ราคานะครับ7,900 บาทเหมือนกันนะครับผม ใครที่หาเนาะนะครับ หน้าลายนะครับ เหลือ 1 ตัวนะครับ สายช่างนะครับผม ตัวด้านบนนะครับ ตัวด้านบนนะครับ ก็ขายถูกๆเลยครับผม ใครหาอยู่หน้าอะไรเอาไปซ่อมเอง เปิดเครื่องติดนะครับ แต่มันดังบูบวับบูบวับยังไงไม่รู้นะครับ ก็ตัวนี้ขายอยู่ที่ 2,000 บาทนะครับ 2,000 บาทนะครับ ใครที่หาอยู่เนาะนะครับ แล้วก็จะมีนะครับ เข้ามาใหม่ก็จะเป็นโซนตู้ลำโพงนะครับผม ตู้ลำโพงนะครับ เดี๋ยวพาไปดูกันเลยนะครับ คอลัมน์ยังอยู่นะครับ คอลัมน์นะครับ นี่คอลัมน์ยังอยู่เด้อนะครับ นี่คอลัมน์ตัวนี้ใบละ 2,500 บาทนะครับ ใบละ 1,500 นะครับ พูดผิดใบละ 1,500 พร้อมดัง BV ยังอยู่ครับ BV 18 นิ้วนะครับผม BV 70 นะครับ ตัวนี้ตู้กลางนะครับยังอยู่นะครับ ใบละ 2,500 นะครับ พร้อม network นะครับผม ใครที่หาอยู่เนาะนะครับ ส่วนดอกลำโพงนะครับ ก็เหลือแค่นี้นะครับ เหลือ 750 ของเอี่ยมละออนะครับ ตูดละ 1,000 บาทนะครับผม ดอกลำโพง ดอกเดิมดอกละ 1,300 นะครับ ดอกซ่อม 2 ดอก ดอกไม่ใช้ ใช้งานไม่ได้ 2 ดอกก็คือ 2 ดอก 1,100 นะครับ ส่วนดอกเบส 18 นิ้ว ดอกละ 2,500 นะครับ แล้วก็มีตู้ตัวนี้ครับเข้าใหม่นะครับ ตู้ช่างเกี้ยงนะครับ เป็นตู้มาร์ตินนะครับ 18 นิ้วนะครับ ตู้เปล่านะครับ ตัวนี้ใบละ 1,550 บาทนะครับ ยังไม่รวมจัดส่งเด้อนะครับ ค่าส่งใบละ 500 นะครับ แจ้งอาจารย์ก่อนนะครับ นี่ สวยๆเลยนะครับผม มีอยู่ 4 ใบนะครับผม มีอยู่ 4 ใบนะครับ นี่ครับ ด้านหลังก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ ด้านหลังก็ยังสวยๆอยู่นะครับ ใครที่กำลังหาตู้ช่างเกี้ยงนะครับ ไปฟังในบ้านนี่สบายเลยนะครับ แล้วก็จะมีเสียงกลางนะครับที่จัดโปรนะครับผม ก็เหลือแค่นี้แล้วนะครับ นี่เหลือแค่ 2 ชุดนะครับผม หมดแล้วนะครับ จากที่ผมวางไว้เยอะนะครับ 4 ใบนะครับ พร้อมชุดแขวนนะครับ ตู้เปล่า 12 นิ้วนะครับ ใส่แหลมตอง 8 กับคอม 50 ได้นะครับ ปากขนาด 8 คูณ 8 เด้อนะครับ ตัวนี้นะครับ ขายนะครับ 4 ใบนะครับ 4,900 บาท พร้อมชุดแขวนนะครับ แต่ถ้าจะส่ง 4 ใบ พร้อมชุดแขวน 5,600 บาทนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ สินค้าเข้าวันนี้เนาะนะครับผม ก็ฝากติดตามร้านเล็กๆด้วยนะครับ อยู่อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ